นี่ค่ะปูเรา นี่ค่ะ อันเยอะก็เยอะมากเลย ถ้าได้เยอะอย่างนี้ทุกอันนะคะ โอ้ ได้มาเยอะแล้วก็แบ่งพี่แบ่งน้องแบ่งญาติค่ะ นี่ค่ะ คุณยายมาช่วยเลือกหอยเลือกปูออกค่ะ บางอันก็ได้เยอะ บางอันก็ได้น้อยค่ะ ขยันหาก็ใส่หลายอันหน่อยก็ได้ค่ะ เพิ่มกันขึ้นมาค่ะ สะสมนาทีรับชมค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ เอามาเทที่บ้านเหมือนเดิมค่ะ 17 สิงหาคมค่ะ หาอยู่หากินเหมือนเดิม เราไม่มีเรานั่งงอมืองอเท้าก็ไม่มีใครหาให้เรากินนะคะ เราก็ต้องพึ่งตัวเองช่วยเหลือตัวเองค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เช้านี้มาชมผลงานการหาอยู่หากินของเราอีกแล้วค่ะ เช้านี้ค่ะ ใบไม้ก็เยอะหน่อย นี่ค่ะ วันนี้ใส่ไม่เยอะค่ะ นี่ค่ะ บางอันก็เยอะ บางอันก็น้อย เราเอามาแล้วก็จะมาเทออกค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ อันเยอะก็เยอะอยู่ เทออกก็จะมีทั้งหอยทั้งปู วันนี้ปลาน้อยนะคะ จัดการเทดูน้องแมว น้องแมวก็จะมายุ่งวุ่นนิดนึง เราไม่มีเรานั่งงอมืองอเท้าก็ไม่มีใครหาให้เรากินนะคะ เราก็ต้องพึ่งตัวเองช่วยเหลือตัวเองค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะเยอะ ปูหอย เก็บไว้กินได้หมดนะคะ เราไม่ได้ทิ้งนะ ไม่ได้เอามาทิ้งนะ กัน พวกหอยพวกปูบางวันก็แจกคนโน้นคนนี้บ้างค่ะ เอามาเทที่บ้านเหมือนเดิมค่ะ 17 สิงหาคมค่ะ หาอยู่หากินเหมือนเดิม วันนี้ใส่ไม่เยอะค่ะ นี่ค่ะปูเรา นี่ค่ะ อันเยอะก็เยอะมากเลย ถ้าได้เยอะอย่างนี้ทุกอันนะคะ โอ้ นี่ค่ะปูเรา นี่ค่ะ อันเยอะก็เยอะมากเลย ถ้าได้เยอะอย่างนี้ทุกอันนะคะ โอ้ สวัสดีค่ะ เช้านี้มาชมผลงานการหาอยู่หากินของเราอีกแล้วค่ะ เช้านี้ นี่ค่ะ บางอันก็เยอะ บางอันก็น้อย เราเอามาแล้วก็จะมาเทออกค่ะ ปลาไม่เยอะ วันนี้ปลาน้อย เทออกไปเรื่อยค่ะ นี่ค่ะ เก็บปูเก็บหอยออกหมดแล้วก็จะเลือกเศษใบไม้ใบหญ้าเลือกปลาแยกออก นี่ค่ะปูเรา นี่ค่ะ อันเยอะก็เยอะมากเลย ถ้าได้เยอะอย่างนี้ทุกอันนะคะ โอ้ ปลาไม่เยอะ วันนี้ปลาน้อย เทออกไปเรื่อยค่ะ นี่ค่ะ เก็บปูเก็บหอยออกหมดแล้วก็จะเลือกเศษใบไม้ใบหญ้าเลือกปลาแยกออกค่ะเยอะ ปูหอยเก็บไว้กินได้หมดนะคะ เราไม่ได้ทิ้งนะ ไม่ได้เอามาทิ้งนะ ปลาเยอะ ปูหอยเก็บไว้กินได้หมดนะคะ เราไม่ได้ทิ้งนะ ไม่ได้เอามาทิ้งนะ ใส่วันเว้นวันเลยถ้าได้เยอะขนาดนี้ แต่นี่ได้มั่งไม่ได้มั่งยายทิพย์ก็เลยต้องใส่ทุกวันค่ะ ขยันหา พอจะได้เพิ่มนะก็ได้เพิ่มกันไปค่ะ ดีกว่าอยู่เฉยๆ วันนี้โชคดีปูไม่ค่อยเยอะหอยไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ใส่มุงไม่เยอะค่ะ วันนี้ใส่มุง20 อัน กัน พวกหอยพวกปูบางวันก็แจกคนโน้นคนนี้บ้างค่ะ ยาปลาไม่เยอะ วันนี้ปลาน้อย เทออกไปเรื่อยค่ะ นี่ค่ะ บางอันก็เยอะ บางอันก็น้อย เราเอามาแล้วก็จะมาเทออกค่ะ ปลาไม่เยอะ วันนี้ปลาน้อย เทออกไปเรื่อยค่ะ สะสมนาทีรับชมค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ บางอันก็เยอะ บางอันก็น้อย เราเอามาแล้วก็จะมาเทออกค่ะ นี่ค่ะ เก็บปูเก็บหอยออกหมดแล้วก็จะเลือกเศษใบไม้ใบหญ้าเลือกปลาแยกออกค่ะเยอะ ปูหอยเก็บไว้กินได้หมดนะคะ เราไม่ได้ทิ้งนะ ไม่ได้เอามาทิ้งนะ สวัสดีค่ะ เช้านี้มาชมผลงานการหาอยู่หากินของเราอีกแล้วค่ะ เช้านี้ นี่ค่ะ บางอันก็เยอะ บางอันก็น้อย เราเอามาแล้วก็จะมาเทออกค่ะ ปลาไม่เยอะ วันนี้ปลาน้อย เทออกไปเรื่อยค่ะ ใส่วันเว้นวันเลยถ้าได้เยอะขนาดนี้ แต่นี่ได้มั่งไม่ได้มั่งยายทิพย์ก็เลยต้องใส่ทุกวันค่ะ ขยันหา พอจะได้เพิ่มสะสมนาที รับชมค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะเยอะ ปูหอย เก็บไว้กินได้หมดนะคะ เราไม่ได้ทิ้งนะ ไม่ได้เอามาทิ้งนะ ช่วงนี้น้ำมันเยอะค่ะ ได้แค่นี้ก็เยอะแล้ว ขยันหา บางอันก็ได้เยอะ บางอันก็ได้น้อยค่ะ ขยันหาก็ ใส่หลายอันหน่อยก็ได้ค่ะ เพิ่มกันขึ้นมาค่ะ ช่วงนี้น้ำมันเยอะค่ะ ได้แค่นี้ก็เยอะแล้ว ขยันหา สวัสดีค่ะ เช้านี้มาชมผลงานการหาอยู่หากินของเราอีกแล้วค่ะ เช้านี้ วันนี้ใส่ไม่เยอะค่ะ ค่ะ ใบไม้ก็เยอะหน่อย นี่ค่ะ ช่วงนี้น้ำมันเยอะค่ะ ได้แค่นี้ก็เยอะแล้ว ขยันหา นี่ค่ะ เก็บปูเก็บหอยออกหมดแล้วก็จะเลือก เศษใบไม้ใบหญ้าเลือกปลาแยกออกค่ะ นี่ค่ะ อันเยอะก็เยอะอยู่ เทออกก็จะมีทั้งหอยทั้งปู วันนี้ปลาน้อยนะคะ วันนี้โชคดีปูไม่ค่อยเยอะหอยไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ใส่มุงไม่เยอะค่ะ วันนี้ใส่มุง20 อัน ได้มาเยอะแล้วก็แบ่งพี่แบ่งน้องแบ่งญาติค่ะ เอามาเทที่บ้านเหมือนเดิมค่ะ 17 สิงหาคมค่ะ หาอยู่หากินเหมือนเดิม จัดการเทดูน้องแมว น้องแมวก็จะมายุ่งวุ่นนิดนึง นี่ค่ะ เก็บปูเก็บหอยออกหมดแล้วก็จะเลือก เศษใบไม้ใบหญ้าเลือกปลาแยกออก บางอันก็ได้เยอะ บางอันก็ได้น้อยค่ะ ขยันหาก็ ใส่หลายอันหน่อยก็ได้ค่ะ เพิ่มกันขึ้นมาค่ะ ปลาไม่เยอะ วันนี้ปลาน้อย เทออกไปเรื่อยค่ะ เราไม่มีเรานั่งงอมืองอเท้าก็ไม่มีใครหาให้เรากินนะคะ เราก็ต้องพึ่งตัวเองช่วยเหลือตัวเองค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ ปลาไม่เยอะ วันนี้ปลาน้อย เทออกไปเรื่อยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ อันเยอะก็เยอะอยู่ เทออกก็จะมีทั้งหอยทั้งปู วันนี้ปลาน้อยนะคะ เอามาเทที่บ้านเหมือนเดิมค่ะ 17 สิงหาคมค่ะ หาอยู่หากินเหมือนเดิม วันนี้ใส่ไม่เยอะค่ะ วันนี้ใส่ไม่เยอะค่ะ สวัสดีค่ะ เช้านี้มาชมผลงานการหาอยู่หากินของเราอีกแล้วค่ะ เช้านี้